ฉลอยมีรัก กันผิดแบบ ให้เรามาแอบได้กัน พี่แสนสดชื่น คืนวัน เมื่อกลางแสงจันทร์จ้าแจ่ม ปนัดดาของหม่อมเล่าพี่เมื่อคืน อย่าว่าพี่นะ
นับตั้งแต่คืนวันนั้น จนปัจจุบัน เดี๋ยวนี้
แถมผู้คน ก็ไม่มี อยากหอมตรงที่ เนื้อแก้ม
ดูสิ กลางวันแสกๆมาพูดแปลกๆนะพี่
มาเชื่อเด็กนนทบุรี นึกว่าพี่ขอแถม
นี่ไม่ใช่ทองหยิบฝอยทองนะจะมาขอแทน
เอาหน้าสักหน่อยนึง
ไม่ได้
เอาเถอะให้เธอลูกชุบสิบลูกต้องแถมลูกนึงเลยให้เขาเถอะ
พูดจาน่าเกลียด
แถมแถมเถอะคืนนี้ก็เลิกตีห้าไหนๆงานเราก็ไม่ค่อยมี ฮะ เที่ยงคืนไม่ได้หรอกทูลไทยก็มาแล้ว พี่นิดเอกพงศ์ก็มาแล้ว
ไอเราว่าดีใจ
ลิเกเยอะมากเลย
ไอเราว่าดีใจนะ
อืม
เนี่ยปนัดดาบอกแล้วดวงแก้วเดี๋ยวทูลไทยมาแล้วก็เก่งเลยยังไงแล้วก็เจอของใหม่
ใช่
ไปไปมามาก็อีหน้าเดิมอะ
เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยน
อ๋อ
ความสัมพันธ์เมียผัว เรารักกันชั่วชีวิต
เราจะรัก กันอยู่เป็นนิจ เหมือนกาวที่ติดแต่แต้ม
จะรักกันร่วมหอ แล้วพี่จะรอ ลงลง
รักเราไม่สาเสื่อมจะเชื่อมโยงจนกว่าฟ้า ร้องจะแย้ง
สองเราจะอยู่ กุ๊กกิ๊ก
มีกุ๊กกิ๊กด้วย
รู้ไหมรู้จักกุ๊กกิ๊กไหมแบงค์มันเคยสอนไหมว่ากุ๊กกิ๊กน่ะแปลว่าอะไร
อย่าย้ำบ่อย รู้นะเคยได้ยินเหมือนกันนะ
เคยแค่เคยได้ยินนะ
พักนี้ไม่ พักนี้ไม่ค่อยได้กุ๊กกิ๊ก
สองเราจะอยู่ กุ๊กกิ๊ก เสมือนน้ำพริกปลาทู
สองเราจะอยู่ กันไม่ห่างให้เหมือนหมูย่างหมูแห้ง
แก้วเหมือน สะเดา น้ำปลาหวาน
หวานเกินไปหรือเปล่า
ฮะ
เหมือนอะไรนะ
หวานเกิน เหมือนสะเดาน้ำปลาหวาน
อ๋อ
แก้วเหมือนสะเดา น้ำปลาหวาน ที่เป็นอาหาร ถูกคอ
ถึง อย่างไร น้องก็จะรอแล้วให้ประมอ มาแกล้ง
รักสองเราจะแยก กันไม่ออก
ให้เหมือนไส้กรอกประแดง
อ้าว
เอาไปนะ
อ้าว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 พอ
อย่าหอมอ่ะ
อย่าหยุด
อ้าว
จบ
ชมวัยวัยกลางคนละ เอาเลยเต็มที่
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
อย่ามาทำปากหมา อย่ามาพูดจามัวมัว
จะทำยังไงให้รู้ หัวใจที่เต้นละรัว
ช่างไม่เจียมเงาหัวเตะท่ามึงจะมาทำไม
จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ
กูไม่อยากเจออย่าเสนอหน้ามาไกลๆ
จะทำยังไงให้รู้จ้องตาและทราบความใน
จังอะไรจังไรออกไปไอ้หน้าส้นตีน มองหน้ากู ทำไม ยิ้มให้กูทำไม
ก็รักเธอหมดใจ
กูไม่ได้ยิน
แต่เป็นโกงสุดสนุกกันจริงจะทอดทิ้ง ลิเกของไทย
ไปได้นะ
โอ้ยอีเหี้ยแต่ถ้ากูลืมหลงทิศแล้วนะ
ไอ้ควายมึงมีลิเกอีกคณะเนี่ยฮะมึงเรียกออกมาเล่นรวมกันเลย
อะไรนะ กูไม่รู้
มึงมีลิเกคณะมึงจะออกแขกหาคอกเหรือเวลาเนี้ย
กูเห็นลิเกมากองรวมกันก็มีอีกคณะหนึ่ง
กองแล้วนี่มึงเห็นแล้วกองขี้หมาเลยควาย
ที่หมายหาลิเกมานั่งกองดูดิกูดูดิ
แล้วดูแต่งตัวนี่จริงๆเลยสะทุนจริงๆกูนึกว่ามาขนเวทีไอ้เวร
อันนี้แหละทางกูล่ะ กูรับจ็อบหลานหัวหน้า
ถวายบังคมไปข้าเหมือนฉันมีเรื่องมาให้ทราบว่าตอนนี้เงินกองทุนผู้สูงอายุเนี่ยเลยแล้วไปค่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ใครคะ
ร้องดีเล่นดีมีพวงมาลัยอันนี้ไปขึ้นกับยมทูตเหรอคะ
ไอ้บ้า
ฮะ
จำหน่ายพวงมาลัยกับผู้สูงอายุทำบุญ
ขอบคุณค่ะเจ้าของพวงมาลัยขอบคุณนะคะ
อีนี่น่าคุ้นๆเนาะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เอาไปไหนนะคะสมทบทุนผู้สูงอายุ
ครับผม
ค่ะ
คนแรกก็คือคุณปนัดดานะฮะ
คนที่สองคือดวงแก้วนะคะได้เต็มๆงานนี้
บ้า ไอ้นี่ดิ
เจ้าพี่ หญิงหนึ่งในดวงใจหญิงทั่วไปคือกำไรชีวิต ถามสักนิดเถอะไหมคะ ว่าสุรบดีเนี่ยเป็นหญิงในดวงใจหรือว่าเป็นกำไรชีวิตของเจ้าพี่กัน
เจรจานะหญิงหนึ่งในดวงใจ ก็คือสุรวดี เป็นยอดดวงใจที่พี่
หวานกันซะเหลือเกินหวานถึงไส้
ถ้าอย่างนั้น จำเอาไว้นะเบคะ วันนี้พูดกับผมฉันว่ายังไง วันหน้า
คล้ายๆเหมือนจะมีลิเกออก
จะไปมีคนอื่นผมฉันไม่ยอมนะ
โธ่หญิงอื่นที่ไหนจะมีพี่นะไม่มีหรอก
เอ๊ะใครจ้างวงโยธวาทิตมาเดินความสวนสนามแถวนี้นะ
ผมมาช่วยงานไหว้ครูเหรอ
เหมือนจะได้กลิ่นหมาเน่า คุณคะคุณคุณคะเสียดายค่ะเสียดายคำพูดเอาไม้เลยค่ะเสียดายค่ะ กูเห็นแล้วเข้ามา
นี่ มึงไม่ต้องใส่แล้วไปไหนหมดอ่ะ
ทำไม
กูว่ากูว่าพิพาทตรงนี้ต้องเต้นเครื่องเสียงคณะนี้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
มึงนับสิ
ทำไมอ่ะ
มึงนับเอากูนับแล้วสิบสองตัวเต็มเลย
อะไร
แต่เกมากันสองคณะน่ะไม่สามตัวกูไม่เข้าใจเหมือนกันเครื่องเสียงเจ้าเนี้ย
เขาประหยัดเขาประหยัด
ประหยัดพ่อมึงที่หายมันลุกเต็มน่ะ
งานไหว้ครูมึงจะได้อะไรมากมาย
กูว่าไอเอสมันต้องเส้นเชื่อไหม
เส้นอะไรนะ
มันกลัวไม่ครึ้มกลัวไม่ครึ้มเรื่องของเรื่องมันเมาแต่เมื่อคืนนี่ไง
เอ๊ะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกเจ้าภาพหมดงบแค่นี้
อืมเข้ามานี่กูเห็นมึงแล้วเข้ามา
ฮะ ฮะ
กูเห็นมึงแล้วเข้ามา
เห็นแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่เลิกตีสี่
คุณพระช่วย เพียงพี่ได้พบสบตา
พี่
น้องมา
พี่พอ
อาจจะขาดเสลดแล้วครับ
กูขู่มึง
พอเถอะค่ะ
กูอุตส่าห์หายนี่จะมาแย่งกูอีกเหรอ
มาขู่เรื่องอะไรเออน้องสาว
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะเพลงใหม่เหรอคะเนี่ย
สวัสดีครับ เพิ่งนึกออก
คุณนึกออก
เพิ่งได้ กูเห็นพระเอกร้องมาสามภาษาแล้ว
ป้า นอกจากชุดเอามาใส่งานแม่ครูใหม่ๆยังยังมีคำพูดใหม่ๆมีมีธุระอะไร ตอนนี้ปิดแล้วค่ะตอนนี้ปิดแล้วค่ะจะถึงเที่ยงคืนแล้วซ่องหนูปิดแล้วค่ะพี่หนูไม่รับแขก
น้อง หาที่ผายกูมาผิดที่แล้วเนี่ย
เออ เออเออประกาศประกาศนะครับคุณกบคุณก๊อฟคุณเก๋คุณแป๊ดกลับบ้านด่วนลูกไม่สบายใกล้แล้วนะครับ
ครับ อ่ะหัวหน้าครับให้กันไปก่อนนะครับผมกลับแล้วขอ
เฮ้ยไม่ใช่มึง
ก็กูชื่อกบ
อ้าวเหรอ
ไม่เกี่ยวกับมึงไม่เกี่ยวกับมึง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงไม่มีลูกมึงไม่มีลูกมึง
อ๋อกระกบเหรอ
เฮ้ยนี่มึงไม่ใครนะมึงเข้าบ้านมึงเรียกอย่างไรเฮ้ยเฮ้ยมึงว่าเป็นใคร
เป็นหมัน โอ้
มึงเป็นใครเนี่ย
ใจเย็น
กูว่าตาย
ชิบหายนี่
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เพลงไปแล้วที่นี่ดูชิบหายเลยเจ็บลูกแขกจะเข้าไหมเนี่ย
ค่ะ เผอิญว่าฮอร์โมนมันขึ้นค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้อาจจะแปลงตัวเป็นโจ๊กผู้ชายให้ดวงแก้วแล้วหายากเหลือเกินโจ๊กชาย
อ๋อเหรอมึงจะกลับแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออน้องสาวขอโทษครับ
ค่ะ
ที่นี่ใช่สำนักดาบไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่มีผู้คนมามากมายไม่ว่าจะเป็นราชโอรสราชธิดาเทพบุตรเทพธิดานางฟ้านางสวรรค์ต่างๆมาอยู่ที่นี่หมดใช่ไหมฮะ
ขนกระเบื้องด้วยค่ะที่เนี่ยค่ะไอ้เหี้ย พูดถึงอะไรนางฟ้านางสวรรค์ไอ้บ้า
ล้อเล่น
นี่เรื่องอะไรนะมาหาใคร
รู้จักราชโอรสโคตสิงห์ไหม
คนจะสิง
หืม
เฮ้ยเฮ้ยคนละเรื่องเฮ้ย เฮ้ยคนละเรื่องเฮ้ยมึงเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
นี่ ชุลีพรไม่เคยได้ยินนะคนจะสิงอ่ะ
เอาอีนี่เขาเคิร์มตามเขาไปอีก
ไอ้เหี้ยกูประสาทหูประสาทหูกูแตกแต่เมื่อคืนที่ผาย
มันมีหลายคนเอางี้
เจอลิเกประชันเมื่อคืนไอ้เหี้ยคนจะสิงลั่นกูไปหมดตกคณะกูหมดเลย
อ๋ออ๋อมันลั่น
เอางี้มึงลองดมก็ไม่รู้ว่าองค์ไหนใช่หรือเปล่ากูจะของมึงลองดมดู
อือหือกลิ่นแรงขนาดนี้เธอเหรอ
เออ
รู้จัก คงไม่รู้จักหรอกเรามาปากกับมือจับหน้าเห็นหน้าจำตูดได้เห็นตูดจำหน้าได้
มึงจะเดินอ้อมให้เมื่อยทำไมวะมึงก็เดินรัดกันอย่างนี้
เล่นกับมันแล้วดีกว่ากูจะทักมาทำไมกูไม่ทักหรอก
อ้าวอีแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
ถูกตัวด้วย
ช้าได้ทรงโปรดอาจารย์โทษทูลเกล้าพระองค์ท่านควรไม่ควรแต่จะโปรด
เฮ้ย
สักครู่นะ
หม่อมฉันทหารผู้จงรักภักดี
ใครปล่อยหมาเข้ามาเนี่ย
หมาที่ไหนพระองค์ท่านมาหัดในคู่พระไทยจำไม่ได้เลยพี่ยะค่ะ
เดี๋ยวใครเนี่ย
พระองค์ท่านจะเสด็จไปไหนหม่อมฉันต้องนำกองโยธวาทิตนำหน้าพระองค์ท่านจำไม่ได้หรือ
ปื๊ดใช่ไหม
พระองค์ จะบ้าเหรอ ผายพระองค์ท่านพระยะค่ะหม่อมฉันมาตามพระองค์ท่านพระองค์ท่านขมมาพัดใช่ไหมพระยะค่ะ
ใช่
พระองค์ท่านมีคำสั่งจากพระราชมารดาให้กลับสู่พระราชเวียงวังโดยเด็ดขาดพระยะค่ะ
มาเต็มยศเลยเนี่ย
เป็นคำสั่ง
มา
หยุดนานด้วยอันตันใจ
กลับวัง
เป็นคำสั่งโดยด่วน
ถูกต้องพระองค์ท่าน
ขององค์สมเด็จพระราชมารดา
ถูกต้องพระองค์ท่าน
เป็นความจริง
เป็นความจริงพระยะค่ะ
ขอบใจมากถ้าเป็นเช่นนั้น รอเราสักครู่
เรารอ รอ
มามึงกลับไปราชาเสียงเพลงไอ้เหี้ยขยันร้องจังเล่นนึกอะไรไม่ออกก็แม่งร้องแต่เพลง
สุรวดีเจ้าเอ๋ย ด้วยยามนี้พี่คงต้องลาแล้วแต่ใช่ลาลับ ไม่นานแล้วพี่จะกลับมา
เจ้าพี่ หม่อมฉันก็กำลังจะบอกเจ้าพี่ว่าหม่อมฉันก็จะกลับบ้านเมืองเหมือนกันเพคะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว บุญภาวาสนาส่ง ไม่นานนัก เราคงได้เจอ
อย่าลืมนะเพคะ เราจากกันวันนี้จากกันแต่ตัว แต่ดวงใจของเราทั้งสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หวังว่าเจ้าพี่คงจะไม่เป็นคนตบัดสัตว์สุรัตน์วดีคนนี้จะจำเอาไว้เพคะ
สุรัตวดีฟังพี่ปลาลม
บ๊ายบาย
ใช่พี่แกล้งชมให้ระทมได้ พี่จากคนดี
บ๊ายบายนะ
ให้กับชายอื่นได้ชื่นชม
หวังได้เจอกันนะบ๊ายบายอย่ามีเมียใหม่นะมึงอะ ขยันมีจังขยันจ้างจัง กลับวังเหอะเพคะ
ความรักปัจจัยชายยอมรู้ยอมประทูมีปัจจัยอีกประสงค์แม้วันใดรักเป็นพิษจงมีดคม คงจะฟังสาใจเมื่อไกลไกล